นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก็ออกอากาศแถลงสดๆกับประชาชนนะคะใช้เวลาไม่นานประมาณ ยี่สิบ นาที บอกแล้วว่าได้คุยกับประธานาธิบดี และขอประกาศยุบสภาตัดสินใจยุบสภาแล้วนะคะ
อืม ครับ
เป็นตารางที่ออกมาอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็เตรียมที่จะให้เลือกตั้งกันวันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ ประกาศยุบสภาวันนี้
ครับ
เลือกตั้ง สิบ กรกฎาคมเร็วมาก
มีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยนะครับซึ่งก็เป็นปกติในสิงคโปร์นะครับที่รัฐบาลจะยุบสภาแล้วก็มีเวลาในการเลือกตั้งประมาณเดือนหนึ่งหรือน้อยกว่าเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แน่นอนฝ่ายที่จะเสียเปรียบก็คือฝ่ายค้านแหละครับเพราะว่าเวลาเตรียมตัวในการหาเสียงนี่ก็ก็เหลือน้อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ของท่านผู้นำสิงคโปร์นะคะ นายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลง และเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ให้เหตุผลที่ต้องยุบสภาและจัดการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
My fellow Singaporeans, good afternoon. Earlier today, I saw President Halimah Yacob to advise her to dissolve Parliament and issue the writ of election. An election now, when things are relatively stable, will clear the decks and give the new government a fresh, full, five-year mandate. It can then focus on this national agenda and the difficult decisions it will have to make and to carry. The alternative is to wait out the COVID nineteen pandemic. But we have no assurance that the pandemic will be over before this government's term must end next April. And that is why I have decided to hold the general election now. We are still in the midst of COVID nineteen, so it will not be a normal election campaign. We made strenuous efforts to care for our migrant workers. In the dormitories, we are making steady progress, though it will take a few more months to resolve the problem. Economically, we must brace ourselves for a very tough period ahead. Singapore has not yet felt the full economic fallout from COVID nineteen, but it is coming.
น่าจะเป็นการตัดสินใจตัดตอนปัญหาโควิด สิบเก้า เลยนะคะ ด้วยการประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ สิบ กรกฎาคมที่ประเทศสิงคโปร์ บอกว่าไม่อยากที่จะให้รัฐบาลใหม่ต้องมีปัญหาสะดุด เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้ามาทำงานอย่างเต็มวาระค่ะ และสิงคโปร์นี่ก็เป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะคะ ที่ที่กำลังประสบปัญหาการระบาดระลอกสองของโควิด สิบเก้า และก็น่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่จะได้คุยกันในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะจัดกันทางระบบ Virtual ระบบออนไลน์ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผู้นำอาเซียนที่จะพบกันทางออนไลน์นะคะ